รู้กันไหมคะว่าผู้ดีสมัยก่อนอะเขาไม่ตื่นมากินอาหารเช้ากันหรอก สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการวิววันว่างนั่นเอง รายการที่วิวจะพาทุกคนมาทำนู่นทำนี่ในวันว่างๆนะคะ ซึ่งมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีแต่การทำครัวทั้งนั้นเลย เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังหากิจกรรมอื่นที่น่าสนใจทำไม่ได้นะนะ อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้สิ่งที่วิวจะมาทำกับทุกคนก็คืออาหารเช้านั่นเอง แล้วก็จะเป็นอาหารเช้ามื้อโปรดของวิวนะคะ เวลาที่วิวว่างๆแล้วรู้สึกว่าอยากกินอะไรง่าย ๆ แต่ก็ไม่อยากง่ายถึงขนาดแบบว่าเทซีเรียลใส่นมแล้วก็กินนะ สิ่งที่วิวจะทำในวันนี้ก็คือ French toast หรือว่าขนมปังชุบไข่นั่นเองค่ะ ซึ่งถึงจุดนี้เนี่ยนะคะ หลายคนที่ติดตามวิวมานานน่าจะแปลกใจอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ เห็นสิ่งนี้ไหม เจ็ดโมงทุกคน เฮ้ยเป็นไปได้เหรอวิวตื่นมาเจ็ดโมงเช้ามาทำข้าวเช้ากินนะคะ บอกเลยว่าเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่านี่ไม่ใช่เจ็ดโมงเช้านะคะทุกคน แต่ว่านี่คือหนึ่งทุ่มนะคะ เห็นแบบนี้แล้วแปลกใจกันไหมเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆจะมาทำอาหารเช้าอะไรตอนหนึ่งทุ่ม บอกเลยค่ะว่าวิวไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ เพราะว่าวิวไม่ได้จะมาทำอาหารเช้าซะหน่อยจริงๆแล้ววิวจะมาทำ breakfast ต่างหากค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าทำไมวิวถึงบอกว่า breakfast กับอาหารเช้าเป็นคนละอย่างกันอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำ French toast กันแล้วเดี๋ยววิวเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะว่าทำไมวิวถึงบอกว่า breakfast ทำตอนไหนก็ได้นะคะ ไปพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้มีน้อยมากๆ แล้วก็ง่ายมากๆค่ะสำหรับหลายๆบ้านนี่สามารถหาได้ในบ้านเลยนะ อย่างแรกที่เราต้องใช้ค่ะในการทำ French toast toast ก็คือขนมปังใช่ไหมดังนั้นก็คือขนมปังแผ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งจะใช้แบบมีขอบหรือไม่มีขอบก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ส่วนตัววิวก็เป็นคนชอบแบบไม่มีขอบค่ะ แต่ว่าซื้อแบบมีขอบมาดังนั้นเดี๋ยวจะตัดขอบทิ้งนะคะทุกคน อย่างที่สองก็คือไข่ค่ะหนึ่งฟองเท่านั้น สาม ก็คือนมสดนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะนี่เป็น optional สามารถใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเนยนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะใช้ทอดหรือว่าใครจะใช้น้ำมันก็ได้นะ แต่วิวว่ามันไม่เข้าเท่าไหร่หรอกใช้เนยเถอะทุกคน และสุดท้ายก็คือน้ำผึ้งหรือว่าน้ำเชื่อมเมเปิลหรือน้ำเชื่อมอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบนะคะ เอาจริงๆ มันก็แทบจะใช้อะไรก็ได้เลยแหละ แล้วแต่ว่าใครชอบอะไรอยากใส่อะไรเพิ่มเติมนะ หรือว่าใครจะอยากไปหาพวกผลไม้อะไรต่างๆ มาตกแต่งหาน้ำตาลไอซิ่งอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าอยากกินแบบฝรั่ง ซึ่งคนไทยจะไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่ ก็อาจจะไปหาเบคอนหรือว่าแฮมเอามากินกับ French toast ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ทำไข่ดาวโปะเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะ อย่างไรก็ตามอันนี้จะเป็นแบบ basic ที่สุดง่ายที่สุดเพราะว่าวิวขี้เกียจนั่นเองนะคะทุกคน ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกในการทำนะคะ ก็คือวิวจะตัดขอบขนมปังทิ้งก่อนเพราะว่าวิวไม่ชอบนั่นเองนะ ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองมากดังนั้น แนะนำให้ซื้อมาแบบที่ตัวเองชอบนะคะ ก็ตัดไปตัดไปตัดไป มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราจะสมมุติว่านี่คือเวลาเช้าทุกคนอยากทำอะไรให้ง่ายที่สุด กินกินเข้าไปแล้วก็รีบไปทำงานเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ตัดขนมปังค่ะ เป็นไซส์ที่เราต้องการ ถ้าเป็นที่นิยมกันเขาจะตัดแค่อย่างนี้ แต่ว่าสำหรับวันนี้วิวเป็นคนชอบกินชิ้นเล็กๆนะคะ ดังนั้นวิวก็จะตัดสี่นะคะทุกคน เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมไข่ของเรากันค่ะ เริ่มจากการตอกไข่หนึ่งฟองนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะ เราจะโชว์เทพด้วยการ ตอกไข่ด้วยมือเดียว นี่ แล้วมือเราก็เละแล้วเราก็ต้องล้างมือ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมเนาะตามแต่ความชอบเลย แล้วก็ตามด้วยนมสดนั่นเอง สาเหตุที่วันนี้วิวไม่ตวงอะไรเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องตวงขนาดนั้น เราใช้กะกะเอาหมดเลยนะคะ นี่เทคนิคการตัดนมกล่องนะทุกคน ถ้าเราตัดแค่ฝั่งนี้ความดันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เวลาเทมันจะแบบปุ๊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 บแล้วมันจะหกใช่ไหมดังนั้น เวลาเทอะไรก็ตามนะคะ ตัดอีกฝั่งนึงด้วยค่ะ เมื่อเวลาเราเทนมออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่านมมันออกฝั่งนี้ใช่ไหมอากาศก็จะดันเข้าฝั่งนี้ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องอากาศดันสวนเข้าไปฝั่งนี้นะคะ เป็นหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆที่เราสามารถใช้ได้ในครัวนะคะ ทุกคนอ่ะก็เทเทนมเข้าไป ถ้าชอบให้มันเข้มข้นหน่อยก็ใส่นมน้อยๆใส่ไข่เยอะๆ แต่ถ้าเกิดชอบให้มันแบบเจือจางนิดนึงก็ใส่นมเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยจับตัวกันเท่าไหร่นะ หลังจากนั้นก็ตีโลด อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่ต้องไปตีเยอะนะ เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นไข่เจียวนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ทำขั้นตอนที่ยากมากนะคะ นั่นก็คือเอาขนมปังของเราเนี่ยหย่อนมันลงไปค่ะ หย่อนลงไป แล้วก็พยายามให้มันแบบดูดน้ำจากไข่กับนมเนี่ยขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนะคะ แช่มันไว้ แช่มันลงไป กดมันลงไปให้มันซึมซับไข่และนมนะคะ หลังจากนั้นก็ทิ้งมันไว้สักพักค่ะทุกคน ให้มันดูดทุกอย่างเข้าไปในตัวของมันนะคะ เห็นไหมตอนนี้มันก็จะดูดทุกอย่างเข้ามาแบบเข้มข้นแล้วนะ อ่ะ ระหว่างที่เรารอสิ่งนี้นะคะจำได้ไหมเมื่อกี้วิวบอกทุกคนว่า เฮ้ยมันไม่แปลกเลยนะที่เราจะกิน breakfast ตอนไหนก็ได้อะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วโอเคปัจจุบันนะคะคำว่า breakfast มันก็แปลว่าอาหารเช้านี่แหละ แต่ในสมัยอดีตนะคะคำว่า breakfast lunch หรือว่า dinner รวมถึง supper เนี่ยมันมีที่มาที่ไปของมันที่ทำให้คำแปลในสมัยก่อนเนี่ยมันแตกต่างจากสมัยปัจจุบันค่ะ และมันทำให้คนที่ถ้าสมมติว่าไปเรียนที่ต่างประเทศจริงๆ ไปเจอการใช้ศัพท์ของฝรั่งจริงๆเนี่ยจะงงนะคะ คือในไทยเนี่ยเราก็สอนกันว่า breakfast แปลว่าอาหารเช้า lunch แปลว่าอาหารเที่ยง dinner แปลว่าอาหารเย็น ส่วน supper นี่มีใครใช้หรือเปล่านอกจากศัพท์คำว่า the last supper ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขาใช้กันนะคะ แล้วบางทีนะคะเขาอาจจะใช้แตกต่างจากเราด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประเทศอังกฤษนะคะ หลายคนน่าจะจำกันได้คลิปเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วที่วิวไปถ่ายกับ Korean Englishman ที่อังกฤษนะคะ ที่วิวไปนั่งคุยกับเขาว่าด้วยเรื่องศัพท์คำว่า breakfast lunch dinner supper อะไร ซึ่งพอต่อให้ฝรั่งอธิบายเนี่ยเขาก็ยังงงๆกันอยู่เลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วสรุปมื้อไหนใช้ตอนไหนกันแน่อะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยวิวก็กำลังทำข้าวเช้าอยู่นะแล้ววิวก็เกิดนึกถึงคำถามนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งว่าเอ้าทำไม breakfast มันถึงต้องเรียกว่า breakfast ทำไมมันถึงไม่เรียกว่า morning meal เหมือนกับที่เราเรียกว่าอาหารเช้า หรือแม้แต่ชาวญี่ปุ่นก็เรียกว่าแบบอาซากุฮังคือจริงๆตาม basic แล้วเรากินตอนเช้าเราควรจะเรียกมันว่า morning meal ไม่ใช่หรอแล้ว breakfast แปลว่าอะไรนะคะ ดังนั้นค่ะวิวก็เลยไปค้นหาคำตอบมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ทุกอย่างงงค่ะ เพราะว่าคำว่า breakfast เนี่ยเป็นศัพท์ใหม่ค่ะ เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้เองนะ ถามว่าก่อนหน้านี้ชาวอังกฤษเขาเรียกอาหารมื้อเช้าของเขาว่าอะไร เขาเรียกด้วยคำคำหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ Old English เนี่ยคำนี้ นี่แหละคือวิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันออกเสียงว่ายังไงนะ แต่ว่าให้เดาจากศัพท์เนี่ยมันก็น่าจะเรียกว่า Morgen Mate นะคะ ซึ่งคำว่า Morgen คำนี้ก็เป็นคำเดียวกับภาษาเยอรมันทุกวันนี้ที่แบบ Morgen ที่แปลว่าตอนเช้านั่นเองนะคะ ส่วนไอ้ M E T E เนี่ยก็คือคำที่จะวิวัฒนาการมาเป็นคำว่า meat ที่แปลว่าเนื้อในปัจจุบันนั่นแหละ แต่ในสมัยก่อนเนี่ยมันหมายถึงอาหารค่ะ ดังนั้นในสมัยโบราณเนี่ยนะคะ ชาวอังกฤษเขาเรียกอาหารมื้อเช้าของตัวเองว่า Morgen Meat อะไรสักอย่างเนี่ยก็แปลว่าอาหารมื้อเช้านั่นเอง แต่ทีเนี้ยค่ะปัญหาก็คือในสมัยก่อนเนี่ยมันมีความเชื่อประมาณว่าเฮ้ยอาหารมื้อเช้าเนี่ยนะมันเป็นมื้อของกรรมกรมันจะต้องมีแต่กรรมกรเนี่ยตื่นมาแล้วก็มากินข้าวเช้าอะไรต่างๆ เพื่อให้มีแรงแล้วก็ออกไปทำงาน ในขณะที่พวกผู้ดีเนี่ยเขาไม่ตื่นมากินข้าวเช้ากันเขาก็จะแบบนอนนะคะแล้วก็ตื่นมาอีกทีก็เที่ยงเที่ยงอะไรเงี้ยกินอะไรเบาๆอะไรประมาณนี้ดังนั้นนะคะทำให้พวกผู้ดีสมัยก่อนเนี่ยรู้สึกว่าแบบถ้าฉันตื่นมาแล้วฉันหิวฉันจะต้องกินข้าวเช้าเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่ผิดมากประมาณว่าเฮ้ยไม่โอเคฉันจะกินข้าวเช้าได้ยังไงเดี๋ยวมันจะเหมือนแบบว่าฉันไปเป็นชนชั้นกรรมกรหรือเปล่าเขาก็เลยประดิษฐ์คำศัพท์คำนี้ขึ้นมาค่ะก็คือคำว่า breakfast นั่นเองซึ่งถามว่า breakfast เนี่ยแปลว่าอะไรคำว่า breakfast เนี่ยนะคะมาจากสองคำด้วยกันค่ะคำแรกก็คือคำว่า break บวกกับคำว่า fast นั่นเอง break ก็คือหยุดใช่ไหมส่วน fast หลายคนก็แบบเร็วหยุดเร็วหยุดเร็วคืออะไรไม่ใช่ค่ะคำว่า fast คำนี้ไม่ได้แปลว่า fast ที่แปลว่าเร็วนะแต่คำว่า fast คำนี้ก็คือ fast ที่แปลว่าอดอาหารนั่นเองหลายๆคนน่าจะเคยทำ ไอ เอฟ ใช่ไหมที่ปัจจุบันก็คือการ fasting หรือว่าการอดอาหารเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมคะทีเนี้ย fast คำนี้ก็เลยแปลว่าอดอาหารค่ะเมื่อเอาคำว่า break ที่แปลว่าหยุดมารวมกับคำว่า fast ที่แปลว่าอดอาหาร breakfast ก็เลยแปลว่าการหยุดอดอาหารในวงเล็บหลังจากที่อดอาหารตอนนอนมาทั้งคืนนั่นเองค่ะก็เลยเหมือนกับว่าโอเคงั้นฉันเรียก breakfast แทนแล้วกันฉันไม่เรียกหรอกว่าฉันตื่นมากินข้าวเช้าฉันแค่ได้เวลาฉันหยุดอดอาหารและจะหยุดตอนสายๆหรือจะหยุดตอนเที่ยงก็คือ breakfast เหมือนกันนะคะหลังจากนั้นค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นว่ามันคืออาหารมื้อแรกของวันและโดนเอามาใช้เป็นคำว่าอาหารเช้าในที่สุดค่ะและนี่ก็คือที่มาของการที่ชาวอังกฤษเนี่ยเรียกอาหารมื้อแรกของวันของตัวเองว่า breakfast นั่นเองค่ะทีนี้เรากลับไปต่อที่ French toast ของเราดีกว่าเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงแล้วนะคะตอนนี้ค่ะหลังจากที่เราทิ้งมันไว้สักพักจะเห็นว่าขนมปังของเราเนี่ยดูดน้ำที่ผสมจากไข่และนมนะคะเข้าไปเกือบหมดแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาทอดกันค่ะโอเคได้เวลาที่เราจะมาเริ่มแล้วนะคะอย่างแรกเลยก็คืออุ่นกระทะของเราก่อนเนาะหลังจากนั้นก็เอาเนยเนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยเพราะว่าเราจะใช้เนยเป็นตัวทอดนะคะซึ่งความขี้เกียจของวิวก็คือใช้มีดนี่แหละอย่าให้มันขูดกระทะกระทะเทฟลอนจะพังนะคะและเมื่อกี้มันขูดไปแล้วนิดนึงอย่าบอกแม่ทุกคนหลังจากนั้นนะคะก็รอให้กระทะร้อนก่อนนิดนึงนะพอกระทะเริ่มร้อนนะคะเราไม่ใช้ไฟแรงนะทุกคนเราใช้ไฟปานกลางนะคะแล้วก็ขนมปังของเราหย่อนลงไปต่อเลยหย่อนลงไป เราก็จะค่อยๆทอดมันไปนะคะ จนกว่ามันจะสีสวยนะทุกคน ก็ให้ไข่สุกนั่นแหละค่ะ ต้องอย่าลืมว่าขนมปังเราหนานิดนึงนะคะ เอาละตอนนี้ขนมปังของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสีสวยเห็นไหม ใครชอบกรอบหน่อยก็เกรียมหน่อยนะคะ แต่ว่าใครชอบแบบนิ่มๆก็ประมาณนี้แหละกำลังได้เลยนะคะ การปิดไฟโลนนะคะ แล้วก็จัดใส่จานได้เลย ทำยากมากเห็นไหม เป็น toast ทาดาเสร็จแล้วทุกคน นี่นะคะก็เป็น French toast ฝีมือของวิวนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เราก็สามารถเลือกตกแต่งตามใจชอบได้นะ ใครที่จะแบบมีผลไม้ต่างๆมาวาง มีน้ำตาลไอซิ่งมาโรย มีเบคอนมาโปะ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สำหรับวิวเนี่ยส่วนใหญ่วิวก็แค่ราดน้ำผึ้งนะคะ อืมราดน้ำผึ้งลงไปนะคะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ French toast ของวิว นี่แหละค่ะ อาหารมื้อเช้าในวันนี้ หลังจากที่ French toast ของวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปกินกันเนี่ย วิวยังติดค้างทุกคนอยู่ใช่ไหมคะ ว่าด้วยเรื่อง lunch dinner แล้วก็ supper ค่ะ ว่าที่มาที่ไปของชื่อทั้ง สาม อันเนี้ยมาจากที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ขอเริ่มจากคำแรกก่อนเลยค่ะ อย่างรวดเร็วก่อนที่ขนมปังเราจะหายร้อนนะคำว่า lunch ค่ะ เป็นคำที่มีอายุประมาณแค่ สองร้อย ปีเท่านั้นเองนะ ถือว่าเป็นคำใหม่มากๆเลย แล้วถามว่ามีที่มาที่ไปจากไหน มันมีที่มาที่ไปจากคำว่า luncheon ค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนนู่นเมื่อนานแสนนานมาแล้วเนี่ยนะคะคำคำนี้มันแปลว่าแท่งหรือว่าบ้องหรืออะไรสักอย่างที่มันยาวๆค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าคนสมัยก่อนค่ะ หลังจากที่ไปออกไปทำงานอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ต้องกินข้าวเที่ยงกันใช่ไหมเขาก็จะกินอะไรที่เป็นแท่งยาวๆ ยกตัวอย่างเช่น ขนมปังกับชีสนั่นเองค่ะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยไปกินแท่งนั้นกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ในที่สุดนะคะคำว่า luncheon ก็เลยกลายมาเป็นคำว่าอาหารเที่ยง และสุดท้ายก็เรียกสั้นลงกลายเป็นคำว่า lunch นั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า dinner เนี่ยนะคะ บอกเลยว่างงกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่าคำว่า dinner เนี่ยไม่ได้แปลว่าอาหารเย็นนะคะ แต่ว่ามันแปลว่าอาหารมื้อหลักของวันค่ะ และในสมัยก่อนเนี่ยมันหมายถึงมื้อกลางวันค่ะทุกคน ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าคำนี้นะคะมีที่มาจาก Old French คำนี้ ซึ่งมีความหมายว่า first meal of the day หรือว่าอาหารมื้อแรกของวันค่ะ ก็ย้อนกลับไปตรงที่วิวเล่าถึง breakfast นิดนึงนะว่าผู้ดีเขากินมื้อแรกกันตอนเที่ยงนะคะ ก็คือกินเป็นมื้อหลักตอนเที่ยงเลยว่าอย่างนั้นเถอะ ซึ่งจริงๆแล้วคำนี้มีที่มาจากภาษาละตินอีกทีหนึ่งก็คือคำนี้นั่นเอง ทีนี้ภาษาลาตินคำนี้นะคะ มันก็จะหมายถึงการหยุดอดอาหารมาทั้งวันอีกทีนึงค่ะ ดังนั้นคำว่า dinner จริงๆแล้วเนี่ยมีความหมายเกือบจะเหมือนคำว่า breakfast เป๊ะเลยนะคะทุกคน ซึ่งในสมัยปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าที่อังกฤษเนี่ยจะมีหลายๆคนยังเรียกอาหารมื้อเที่ยงนะคะว่า dinner อยู่ คือเขาจะเรียกใน sense ของการกินอาหารมื้อหลักของวันนั่นเองค่ะ มื้อหลักของวันเนี่ยไปอยู่ตอนเที่ยงก็เรียกว่าดินเนอร์หรือว่าไปอยู่ตอนเย็นก็เรียกว่าดินเนอร์นั่นเอง แต่ว่าด้วยอะไรต่างๆในสมัยปัจจุบันเหมือนกับว่าคนเราเนี่ยจะกินอาหารมื้อหลักของวันเป็นตอนเย็นมากกว่าดินเนอร์ก็เลยค่อนข้างจะไปอยู่ตอนเย็นประมาณนั้นค่ะ และคำสุดท้ายคำว่า supper นั่นเองคำว่า supper ที่เราใช้เรียก the last supper เนี่ยนะคะ หรือว่าหลายๆครั้งเราจะได้ยินฝรั่งเรียกอาหารเย็นว่า supper เนี่ยมีที่มาจาก Middle English นะคะคำว่า super นั่นเอง ซึ่งคำว่า super ในที่นี้ก็มีที่มาจาก Old French คำนี้ค่ะ ซึ่งถามว่ามันแปลว่าอะไร มันแปลว่าอาหารมื้อเย็นนะคะ คือเหมือนกับว่าเหมือนคนสมัยก่อนนะเขากินมื้อหนักตอนเที่ยงไปแล้วใช่ไหมตอนเย็นเขาก็จะไม่ค่อยได้กินหนักอะไรขนาดนั้นค่ะ และคำคำนี้ที่เป็นที่มาของคำว่า supper เนี่ยนะคะ ก็คือรากศัพท์ของคำว่าซุปนั่นเองค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนอาหารมื้อเย็นเขานิยมจะกินซุปเป็นหลักนั่นเองค่ะ นี่ก็น่าจะทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจมากขึ้นนะคะ ว่าทำไมอาหารเช้าถึงเรียกว่า breakfast ทำไมอาหารกลางวันถึงเรียกว่า lunch ทำไมอาหารเย็นถึงเรียกว่า dinner และบางคนถึงเรียกว่า supper แล้วทำไมบางคนถึงสับสน dinner กับ supper และบางคนถึงกิน breakfast ตอนเที่ยงประมาณนี้ค่ะ หรือว่าจะทำให้หลาย ๆ คนงงมากกว่าเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อย่างไรก็ตามตอนนี้วิวเริ่มหิวแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าวิวเนี่ยยัง fast อยู่นึกออกไหมยังอดอาหารมาอยู่นะคะ ยังไม่ได้กินมื้อแรกของวันเลย ดังนั้นวิวขออนุญาตหยุดการอดอาหารด้วยการเริ่มมื้อ breakfast ของวิวณเวลานี้เลยค่ะสำหรับตอนนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่ทุกคนดูความ fluffy ของมันสินี่ความ fluffy ของมันนะคะ จริงๆมันก็ควรจะไม่ไม่อร่อยนะ เพราะว่ามันก็คือขนมปังจิ้มกับน้ำผึ้งแล้วก็ไข่กับนมนะคะดังนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่อร่อย และทำง่ายมากๆ มีความสุขมากๆบอกเลย หิว ยืนพูดอยู่ตั้งนานถามว่าหิวไหมหิวนะคะพอเถอะเลิกถ่ายนะคะ วันนี้ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ